สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครอบครัว สามจี อยู่กันที่สวนนงนุชนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไดโนเสาร์ข้างในกัน ไปไหมครับ
ไป
ไปไหมครับ โอเค ไปเลยครับ ไปซื้อตั๋วก่อน ขณะนี้เราก็ซื้อตั๋วเข้าชมกันเข้ามาแล้วนะคะ ตั๋วผู้ใหญ่ก็ราคา สองร้อย บาทนะคะ ส่วนเด็กที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เข้าฟรีนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านพิพิธภัณฑ์รถนะคะ เพื่อที่จะไปตรงจุดขึ้นรถเพื่อที่จะชมวิวรอบสวนนงนุชนะคะ ระหว่างนี้เขาก็มีรถมาโชว์ รถเก่าๆมาโชว์ให้เราดูนะคะ นี่ โอ้ รถคันนี้เท่มากเลยอะค่ะ นี่ นะคะ ทำอะไรพี่เกิ้ล เต้นแรปเหรอ
ด้านหน้าแล้วดิ แม่ด้านหลังดิ
เท่มากเลยนะ ขณะนี้เราก็อยู่กันที่ เอ่อ สวนกระบองเพชรนะคะ ฝนตก อากาศไม่ร้อน ดีเลย พี่ก้อน ตัวนี้ตัวอะไรคะเนี่ย โอ้ คล้ายๆกิ้งก่าเลย เทนโนสปอดิรัส โอ้ โอ้ นี่ไง อยากมือไปเลยกับ
เรื่องเลย
โอ้ ตัวคล้ายๆ คล้ายๆ คล้ายๆกิ้งก่าเลย อ่ะไปดูตรงนู้นนี่ ไปดูตัวนู้นดีกว่าปะ อันนี้ตัวอะไรคะลูก ไหนดูสิ ไปดู
ฟันฟันมันไม่
ไปดูชื่อสิ เขาชื่อตัวอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย ไหนดูดิ เอ่อ ต้อยเพียวซอรัส อ๋อ อันนี้เป็นของประเทศจีน โอ้
ตอนนี้มันมีคนที่ไม่เป็นไรประเทศจีน
ใช่ อยู่ในประเทศจีนนะ โอ้ โอ้ อันนี้ตัวอะไรนะ ไปดูสิ อันนี้ตัวอะไรคะลูก โอ้ อันนี้ตัว พาชิลีแรปเตอร์ โอ้ ตัวนี้นะคะ ประเทศอะไรไม่รู้ อ๋อ มีสองประเทศเหรอ ไม่ อันนี้ชื่อว่า เทโดคอนโทซอรัสนะคะ น่ารักไหมพี่เกิ้ล เออน่ารักนี่
เอ็นไปแล้ว
ฮะ ไม่น่าใช่นะพี่หรานี่มันไดโนเสาร์นะ ฮะชะมดหรือเปล่า ห้ามปีนลูกไม่ใช่ป้ายนี่ นี่โอ้ตัวนี้น่ากลัวจังเลย โอ้ดูฟันแล้วอ้อกัด อ้อกัด ตัวนี้ชื่อว่า ชื่อ ไหนแม่อ่านก่อน อะไรวะ ไดโน ไดโนไม่ใช่ไดไนโนคัสเหรอ อ่านภาษาอังกฤษดีกว่าไหม
เอาเลย
ไดโนไน นาโนไนคัสอ่านยากแท้ว้า สวยนะเนี่ยพี่เกิ้ล โอ้
ไหม
หมดยังคะ
ไปกันต่อยังไม่
ออกไปกันต่อนะคะยังไม่หมดค่ะ ตัวอะไรคะ นี่ ตัวอะไรวะ
มันมีตรงนี้เข้ามาด้วยแม่
ไซทิพาที
แม่คะแม่
แหม คะ
คะมันมีเขาขึ้นมาตรงหัว
ใช่ โอ้ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ ไดโลดิซอรัส
อะไรอ่ะ
ไหน ได โอ้อ่านยากแท้โฮโลอ่านภาษาอังกฤษดีกว่าไหมโฮโลลาดิซอรัสประเทศอะไรอ่ะ
แม่ไปกันต่อยังไม่หมด
อาร์เจนตินานะคะป๊าป๊าเรารู้ทุกประเทศเพราะป๊าป๊าเราดูบอลนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลังจะรอขึ้นรถเพื่อที่จะไปชมสวนนงนุชรอบๆโดยรอบกันนะคะ
แม่
ใช่ไหมคะเกนเนอร์
หากาต้องจำให้ได้นะไปซื้อด้วย
ซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ใส่กระเป๋าอะ
เดี๋ยวรถมาแล้วนะคะ
เดินนะคะนั่งผ่านไปเลยเป็นทางสกายวอล์กนะครับ หรือว่าทางเดินเท้านะครับ ระยะเส้นทางก็ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ ไว้สำหรับเดินชมวิวนะครับ ถ้าจะมีที่ลงทุกจุดนะครับจุดไหนไฮไลท์สวยๆนะครับ ขออนุญาต จุดพักผ่อนชมวิวนะครับ หรือว่าศาลาเทวดานะครับ ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับข้างบนจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ จะมีหลวงพ่อสุดใจนะครับ อารีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเลยเป็นโพพาวเวอร์ซีหอคอยนะครับ ประเทศลาว เมียนมา
ใช่
ไทย อินโดนีเซีย
เออ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องใส่กรงด้วย
ส่วนด้านในจะเป็นสวนปาล์มโลกนะครับ อันนี้จะส่วนแนวตั้งที่สีน้ำตาลด้านซ้ายมือเลยจะเป็นกะลามะพร้าวทะเลนะครับ ด้านซ้ายมือ
เออ
เหมือนกับมะพร้าวแฝดนะครับ
โอ้สัตว์เต็มเลย
ของก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ที่มีลูกในกรงเล็กนะครับ
โอ้ยเราจะผ่านไดโนเสาร์แล้วเฮ้ย
ส่วนทางขวามือที่จะผมประธานมันเป็นต้นบอนไซนะครับ หรือว่าต้นไม้ของก้อนหินไว้เป็นสายพันธุ์ที่โชว์ดอกนะครับ ส่วนสองข้างทางด้านล่างไว้เป็นสายพันธุ์ที่โชว์ใบนะครับ แต่ละสายเป็นกระบองเพชรที่มีดอกนะครับ
อีโก้
โอนะครับ ตกแต่งสีสันให้สวยงามนะครับ
มันกำลังกินอะไรอ่ะ
แม่กำลัง
ส่วนทางขวามือและต้นสีดำๆนั่นเป็นต้นปรงนะครับ
หาหนอนกิน
เป็นต้นปรงแมคโคซาเมียนะครับ เป็นพันไม้ที่หายากเจริญเติบโตช้านะครับ นะครับ เป็นหินสวยงามนะครับ
อืมนี่ยืนหน้ามาแล้วตัวเนี้ย โอ
ถ้าตัวจริงยืดหน้าเข้ามา
้ โอ้ โอ้ โหไดโนเสาร์เต็มเลย
ด้านด้าน
ล่ม ตอนนี้เราย้ายมุมมาใหม่มาดูที่ด้วยตัวอะไรอันนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อโอ้โห
มีเดินต่อ
อันนี้สไปเน็ก เออเข้าไปดูสิ โอ้ ไปไปตัวไหนต่อ โอ้ นี่นะคะชาม เล็บเขายาวมากเลยเขามีกี่นิ้วอะลูก
ตามนี้
เขามีสามนิ้ว โอ้ไป
นู้นนะ
ไหนตัวไหน โอ้ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะเราขึ้นมาด้านบน ตอนนี้เราก็ลงจากรถชมสวนกันแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะหมดแล้ว เราน่าจะ ไปหาข้าวกินกันดีกว่า หาข้าวกินไหมคะพี่เปิ้ล โอ้ยได้ดาบมาคนละอันเหรอไหนโชว์เพื่อนหน่อยดิได้ดาบอะไรมา ชม โอ้ย
หนูดับไฟ
ดูดาบไฟแล้วน้องเกณฑ์ดาบอะไรอ่ะ ฮะ น้องเกณฑ์ก็ดาบไฟเหรอโอ้ได้มาคนละอันนะ มาต่อ เด็กคนนี้มีแรงเด็กคนนี้มีแรงวิ่งแล้วเหรอเนี่ย ฮะน้องเกณฑ์ใครซื้อดาบให้ ใครซื้อดาบให้หนู
หนูซื้อตัดเอง
หนูซื้อดาบเองเลยหนูมีตังค์เหรอลูก
หนูไม่มีตังค์
อ่ะแล้วหนูซื้อได้ไง ฮะ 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 ปะเด็กๆบ๊ายบายก่อนเราจบคลิปสวนนงนุชแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบา
เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อที่โรงแรม
ย แต่ไปต่อที่ไหนบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรม
ไปค่ะ โอเคค่ะบาย
ย้อนเวลาได้
เอาไม่ไปเหรอไปแล้วแม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมความน่ารักของ สามG ด้วยนะคะ